สวัสดีครับน้องๆ มาเดี๋ยวเรามาทำคลิปรีบใช้คูปองกันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนี่วิกฤตมากเลยสิบสามนาทีดูไปนะแบบรวดเร็วนะ ว่าทำอะไรได้บ้างอะ ตอนนี้มันใกล้จะหมดแล้วนะ เวลา เอาไงดี ตัวนี้พี่อยากได้คัมภีร์เยอะๆพี่ เลือกอันนี้ไปก่อนเลยกัน เอาเป็นซื้ออันนี้แล้วกันนะขั้นสูงเบอร์พาร์ทตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะ เฮ้ยยังอยู่ปะเนี่ยกูว่าหมดแล้วมั้งเนี่ยอยู่เหรอ มันปิดแหวนพาร์ทไปยัง เหลือกี่นาทีอ่ะ เฮียสิบสองนาทีนะดูว่าทันปะ เดี๋ยวดูแบบยาวๆเหมือนกันนะพี่กดกดแบบเร็วๆเลยสองสิได้ไหม หนึ่งอัน ไปถึงจะไปหกสิบเลย ไปเลยข้ามไปเลยข้ามไปเลย มันจะได้คัมภีร์แดงด้วยไง ได้กรอบด้วยอ่ะเรียกเออ หกสิบมา โหถึงกระดานด้วยเหรอ อุ้ย เกินไปเดี๋ยวแป๊บนึง เร็ว เร็วเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว รับของให้หมด เนี่ยได้คัมภีร์ดงคัมภีร์แดง โอ้ได้โอ้ได้อะไรอีก ได้อะไรเนาะกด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  ที่ได้ได้มาหมดอะคัมภีร์ ปุ๊บ เดี๋ยวต้องรีบต้องรีบ เออว่ะแต่ละอันก็ทำเหมือนกันก็ได้เนาะ รับอันอื่นหมดแล้ว ถ้าวาร์ป อือหือลูกแก้ว อันสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยเอาได้แค่นี้แหละเพราะว่าแต้มมันไม่พอละ ก็ได้เยอะแล้วล่ะไป ไปต่ออันนี้เหลือเท่าไหร่ เหลือสามร้อยเหรอ รูดหมดเลย ปึ๊บ นี่มาดูว่ามันจะหมดจริงเปล่า โอ้เหลือเท่าไหร่หกสิบสองเหรอ เหลือหกสิบสองมีคัมภีร์ค้างด้วยเหรอเนี่ย เวลาเวลาเวลาสิบเอ็ดนาที แล้ว มันหมดเมื่อไหร่คัมภีร์หมด สามวันที่สามสิบเดือนสิบเอ็ดเนาะสรุปว่าพี่จะใช้ได้อีกนิดนึงใช่ไหม งั้นก็เป็นอันนี้แล้วกัน ร้านค้าพเนจร ได้กี่ครั้งวะ ไป หกได้อยู่ ร้านค้าพเนจรนี่ มัน มาเมื่อวานนะน้องหมดวันที่ หมดวันที่สามธันวาเจ็ดชิ้นส่วน เหลือเท่าไหร่ละสี่สิบหกใช่ไหมกดได้อยู่ อ่า เหลือเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด อ่าได้มากี่อัน เหลือแปดทำอะไรได้วะแปด แปดคูปอง limited เร็ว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 เดี๋ยวไม่ทันไม่ทัน มาบวกอ่ะบวกให้หน่อยเป็นสิบก็ได้อ่ะ อ่ะหมดหมดแล้วตัวนี้หมดสลับอันนี้แป๊บ เฮ้ยอย่าลืมแลกของแลกของแลกของ เท่าไหร่เท่าไหร่ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ ลืมลืมลืม
ครับแล้ว
skin ลืม skin ลืม skin
แล้ว
เราเอออีกห้าอีกห้าอีกห้า
ครับแล้ว
อะไรลูกโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าอย่าอย่าแป๊บนึงปารีบปารีบ เร็วเร็วเร็วคลิปวิกฤตวิกฤต แลกของมาร้อยยี่สิบโอ้ได้ของมาอีกครับได้อีกหนึ่ง skin สลับอันนี้ ไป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 เหลือเท่าไหร่เหลือกี่นาทีสิบนาทีสิบนาทีสิบนาทีเป็น นาทีเป็นนาทีตายเร็ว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  เร็ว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 เอาหูเข้าช้าอีก โอ้ยเข้าช้าอีกโอ้ my god
ไอ
โอ้ช้าอีก
อี
ต้องค้างไว้แป๊บนึง โอ้ โอ้เอาเอาเอาแล้วเอาแล้ว ตัวนี้เขามีกรอบไหมอ่ะอ๋อเขามีกรอบวิบวับอยู่แล้วตัวนี้ อย่างนั้นก็ไม่จำเป็นแล้วสินะ จะดูเขาถึงเลเวลเท่าไหร่เลยตัวนี้ ผลงานเลเวลปัจจุบัน โอ้ตัวนี้ไม่ค่อยดีว่ะเลเวลน้อยอ่ะไม่ไม่ควรเปิดไว้เลยพาร์นะพี่ว่า อู้ อ้าว ตัวเด็ก เหลือห้าร้อยกว่าเองเหรอ ใช้ไปซื้ออะไรวะตัวเด็กเราใช้วันนั้นเราเปิดอันนั้นเหรอ อืมโอเคโอเคโอเคตัวเด็กตัวเด็ก มีคัมภีร์เท่าไหร่ห้าร้อย อ่ะซื้อนี้เก็บไว้แล้วกัน
I swore to protect.
ก็เดี๋ยวพี่จะบอกว่ามันเอาทำอะไรได้คัมภีร์แดงอะเอาไว้เล่นอีกกิจกรรมหนึ่งแต่เราต้องรีบรูดก่อน แล้ว หมดแล้วเหลือสามร้อยทำอะไรได้อะ โอ้สามร้อย อืมทำอะไรดีอะ กี่นาทีกี่นาทีห้าเก้านาที อ่าสามร้อยสามร้อย สามร้อยยี่สิบสองทำอะไรดี Valor Pass มันก็ถ้าอันนี้มัน ไม่ดีว่ะ มันจะได้มาเท่าไหร่ได้ไม่ครบมันมันไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้มันเปิดได้เลยหกสิบเลยเพราะมันเล่นมาเรื่อยๆแล้วมันก็เก็บของตัวนี้ไม่ได้รับของใช่ไหม งั้นเรามากดอันนี้แล้วกันกดอันนี้กดอันนี้มาดูว่าจะได้
With this blessing of irid.
skin อะไร ร้านค้าพเนจรอ่ะไป อ่าเดี๋ยวจะไปต่อกิจกรรมนู้นต่อ กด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  เดี๋ยวอีกไอดีก็ทำแบบนี้แหละ เพราะว่ามันซื้ออะไรไม่ได้เอ้ยแต่จริงๆก็ซื้อ skin ได้นะเว้ย จริงนะซื้อ skin ได้นี่หว่า skin ตรงไหนใช่ไหม หรือไม่งั้นก็ซื้อในวงแหวน
I swore to protect everything in Sumeru.
skin skin มี skin อะไรถูกๆขายไหม ไม่มี skin ลดราคาเลย แต่มันมีขายอยู่ที่ไหน
ไอ
Polish your weapon.
ไอ้กล่องนี้เหรอกล่องนี้การันตีสองครั้ง เอาไปแลกอะไรได้ไหมอะ แต่ตรงถ้าเรากดตรงนี้เราได้ skin แน่เข้าใจใช่ปะ ระหว่างเนี่ย ทอนโยเอะ หรือว่าจะเป็นอเลสเตอร์แต่เขาเล่นอเลสเตอร์นะ ดูน่าสนใจนะ แล้วถ้าเราเล่นเนี้ยเราจะเอาไปต่ออีกกิจกรรมหนึ่งได้ด้วยการใช้คัมภีร์แดง แต่ถ้าเราเปิดกล่องตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยเจ็ดนาทีเจ็ดนาที ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วเอาเอากดนี่ก็ได้ โอ้ยได้อะไรอ่ะโอ้ชิ้นส่วน เอากดไปกดไปเอาไปเอาเอาเขียวๆเนี่ยเอาไปเล่นวงแหวนวงแหวนดูจะดูจะพบยุทธจักรอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะ ยี่สิบเก้าแล้วอ่ะมันต้องได้ skin หรอวะ อืม เอาดิวะมึงจะออกก่อนไหม นะเมตตาโภกรุณาพุทธปณีไทยนี้ให้ดูโอ้โห คาถาเมตตากู เฮ้ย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 โอ้โห เก้าเก้าอ่ะ วาโทโนอะมะมะว้าว้าโอ้ได้ตรงนี้ก็ยังดีเว้ย เอาได้โยเอหรือทรอนเว้ย อ่ะเหลืออะไรอ่ะเหลือยี่สิบสามทำอะไรได้ โอ้ยี่สิบสามไม่พอแล้ว ยี่สิบสามยี่สิบสามทำอะไรได้
ตาเก
ยี่สิบสามทำอะไรได้
ทำ
เอายี่สิบห้าเอาเพิ่มเป็นยี่สิบห้าเอาได้มา ได้มาห้าอันเอาสลับไปดีก่อน โอ้ยทันไหมทันไหมทันไหมกี่นาที เฮ้ยมึงเข้าแรงเพื่อ
แม่เองด้วย
เข้าแรงเพื่อเร็วเร็วเร็วเลยหกนาที
กูฮักกี้
ใช่ใช่หกนาทีเอ้ยเอ้ยอย่าเข้าผิด
โอ้
เข้าเลยเข้าเลยเออเออ เออเร็ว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  เร็วฉุกเฉินมากฉุกเฉินมาก ซื้อนี้ก่อนเลยซื้อนี้ก่อนเลย
Polish your
ซื้อก่อนซื้อก่อนรูดไป โหจริงๆแปดร้อย แปดร้อยซื้ออะไรได้วะร้านค้า วี ไอ พี จริงๆซื้อนี่เก้าร้อยก็ไม่ได้อีก โห ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอานี้เอาเอาไปเล่น คือถ้าเราซื้อไอเนี่ยเรายังมีโอกาสได้ skin อื่นนะเข้าใจใช่ไหม เปิดเปิด แล้วไอตัวนี้มันซื้อ Valor Pass ไม่ได้แต่ Valor Pass ก็จะปิดแล้วแหละ แต่ Valor Pass ตัวนี้เก็บมาจนครบแล้ว มาให้ดูเฉยๆเอาแล้วไงต่อ
I swore to protect.
เอาไงต่อดีเอาไงหรือว่าจะซื้อกุญแจนี่ดีวันนั้นมีแพ็คกุญแจมาขายไม่มีแล้วหรือเหลืออีกห้าที่เอาไงดีเอาไงดี หรือว่าจะเปิดกล่องนี้ให้ดู กล่องนี้มันมีโอกาสได้ skin ตุดปัง เฮ้ยเราเอาไปไปกดอันนี้ได้ป่าวะ อ๋อมันก็เหมือนกดอันนี้เนาะซื้ออันเนี้ย นี่อะกดกดนี่อะ อ่ะกดร้านค้าพเนจรแล้วกัน skin skin โอ้ยนะเมตตามงคลรุณาพุทธปานีไทยนี้ดู เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย เดี๋ยวมันจะหายไปวึบแน่เลยเนาะเหลืออีกสี่นาที
นาที
อู้ เร็ว
อืม
แข่งเวลาใช้ปอง กิจกรรมแข่งเวลาใช้ปอง เฮ้ย สามเก้า แข่งเวลาใช้ปอง โอ้โหแม่งโคตรเกลือวาโทโนอะมามะวาวานะเมตตามงคลนาพุทธปานีไทยนี่โอ้โหได้ล็อกไปเลยเก้าเก้ามาดูกัน หลับตา นะเมตตามงคลนาพุทธปานีไทยนี่ยะเอ็นดูโอ้ได้ล่างเหมือนกันว่ะ คือถ้าอีกสองร้อยห้าสิบแบบมันได้ตรงนี้แน่เลยอะไอทอยสตอรี่อะ เฮ้ยเหลือสามนาทีเอาไงดีเอาไงดี สี่ร้อย โอ้มีเขาอีกสามร้อยสามร้อยสามสิบ ทำไงดีทำไงดีสามร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบทำไงดี กับอีกสามนาทีทำไงดี ไอ้บ้าเฮ้ยทำไงดีวะ ซื้ออะไรดีวะ ไม่มีอะไรน่าซื้อแล้วอ่ะ ต้องใช้แล้วต้องใช้แล้ว เอาไงดีเอาไงดี สามร้อยสามสิบถ้ากดทีนึงมันจะได้ skin นี้ สามนาที หรือว่าได้นี้ลุ้นเอา หรือว่านี้ เอาไป เอ้ย เอามือปิดวาโทโนอะมะมะวานะเมตตาโมกลนะพุทธปานีไทยนี่ยัยดูซ้ายหรือขวาน้องๆพี่ว่าขวาวะซ้ายหรือขวาน้องๆซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา โอ้โห Toy Story ว่าแล้ว อ่ะ เหลืออีก โอ้ยสามร้อยสามสิบไม่พอแล้ว นี่เหลือเท่าไหร่แปดสิบ โอ้ถ้าอยากได้นี่ก็จะเสียอีกสามร้อยห้าสิบ ก็โดนไปเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยที่กดกดไป แล้ว ที่เหลือ เชื่อเหลือสองนาทีทำไงนี่ เหลือสองนาทีกับเท่าไหร่แปดสิบ แปดสิบแปดสิบ ที่เปิดกล่องนี้ให้ดูไหม เอ้ยร้านค้าอยู่ไหนวะ ถ้าเราซื้ออันนี้แปดสิบเราจะได้กี่อัน เก้าสิบได้สิบแปดอัน ได้สิบแปดอันยังเปิดไม่ได้อันนึงเลยปะ มันต้องใช้ยี่สิบห้าอันอะใช่ปะ เอาไงดีเอาไงดี เปิดกล่องนี้ให้ดูกันได้หนึ่ง skin แน่นอน เอ้ยกี่นาทีสองนาที หนึ่งกล่องอ่ะพี่เปิดนี้ให้ดูหนึ่งกล่อง โอ้ไม่มีอะไรขายแล้วอะ เฮ้ยหนึ่งนาที หนึ่งนาทีเอาไว้ดิ
ฮะฮะฮะ อันที่
โอ้โห ultimate สิบ กล่องสุดปังไปเปิดให้ดูหนึ่งกล่อง เปิดให้ดูหนึ่งกล่อง เอาแล้วกล่องสุดปัง เอาแล้วนะกล่องสุดปัง นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีไทยดียะเอ็นดู ได้อะไร โอ้โหกล่องพิเศษ อืมได้แค่นี้กล่องพิเศษ เที่ยงคืนยังเที่ยงคืนยังหมดแล้วนะ
แล้ว
ใช้คูปอง limited สำเร็จก่อนเที่ยงคืน เย้ นี่มาดู เดี๋ยวให้ดูคลิปไปพร้อมกันเลย
ที่แล้ว
สุ่มเสี่ยงมาก ไม่มีละวอลเวลเลอร์พาร์ก็ยังอยู่อีกวะ นี่เที่ยงคืนก็ยังซื้อได้เหรอ เรียบร้อยรีแล้ว รีแล้วนี่เที่ยงคืน เที่ยงคืนพอดีอ่ะหมุนแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว คูปอง จบแล้วนะกิจกรรมหมดไฟหายไปแล้วเห็นไหม
กดแล้ว
กิจกรรมหายมาลายไปแล้วไอ้แรก skin เลยเมื่อกี้หมดไปแล้ว เดี๋ยวไปดูเมื่อกี้สุดปัง เรื่องอะไรได้บ้างวะ skin พิเศษ โอ้โห
โอ้ย
เก้าเก้าบาทโอ้โห โอ้โห แพงชิบหาย แต่ก็ดีได้หนึ่ง skin นะ skin ซิปปะล่ะ skin อิกกี้นี่ก็ก็ตึงอยู่นะ อ่ะโอเค ก็เมื่อกี้เราได้อันนี้มาใช่ไหมน้องๆเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดู มันมาวันนี้แหละ
Polish your weapon with knowledge.
นี่ วงแหวนสิจ้า
โฟกัส
เอาเหลืออันเดียวแล้วเหรออันนี้ไม่มีแล้ว
อืม
นี่วงแหวนสิจ้า เราได้อันนี้มาเจ็ดอันสิจ้าทำอะไรได้จ้า โอ้เราขาดอีกนี่ เราขาดอีก สิบเอ็ดอันเราก็จะได้ skin ซานิหรือว่าเทลหรือว่าจะเป็น skin บัตเตอร์ฟลายนั่นเอง โอ้เหลือนี่เราก็เมื่อกี้เราได้ เราได้นี้มาอะไรลูก
ไปลูก
อะไรล่ะลูก
อืม
ทำไมหนูจะเอาอะไร
ของนะ
ฮะหนูจะเอาอะไรมาหอมป้าทำไม
ไม่
เมื่อกี้ซื้อแฟงก็น่ารักดีเนาะคาเฟ่ หมดไปแล้วมันหมดไปแล้วมันผ่านไปแล้วน้อง ก็ ถ้าตีโดยเฉลี่ยนะ กิจกรรมนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันที่หนึ่งแล้วใช่ไหม ดูดิ วันนี้วันที่หนึ่งธันวาแล้วนะครับ ก็กิจกรรมเนี้ย วงแหวนยุทธภพเนี่ย เฮ้ยวงแหวน วงแหวนรายเดือนขึ้นมาใหม่เหรอ มาพรุ่งนี้เหรอ น่าสนใจว่ะ อยากรีวิวพรุ่งนี้เลยอะได้ป่ะพรุ่งนี้ได้ป่ะ เอาแบบนี้พี่ติดไว้ก่อนนะวงแหวนยุทธภพเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับ บ๊ายบายเจอกัน
ไปไกลกาม
สบายสบายสไตล์เรา
ไกยาว
โห <laughs> กิจกรรม กิจกรรมรีบใช้คูปองให้หมดเป็นไงบ้าง <laughs> สุ่มเสี่ยงมากเหลือแค่แบบ ไม่กี่นาทีอ่ะบ๊ายบายก่อน
ไกไกกาม
บ๊ายบายติดตามชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
กาม
ชื่อช่องว่า
ไกยายาว
บ๊ายบาย
ไอ้ไก่
หนูชื่ออะไรครับ
ไง
หนูชื่ออะไร
คู่
ชื่อลูก ชื่อหนูอะ
หู
ชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ค่ะ
หนูชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ค่ะ
นะอะไรนะ
กาก้า
หนูชื่อนาก้าเหรอ นะอะไร
ไอ
นะอะไรอ่ะ
อา
เด็กชายเทพทัตชื่อเล่นชื่อ
ไอ เป็นไข่
อ่าความจำเสื่อมว่ะ ความจำเสื่อมยกข่าวว่ะ
เห็นไข่
หนูชื่ออะไรนะ
ไอ เด็กกะไข่
โอเคครับ ไปละ
ไก่ไก่
แบบ
กาม
ชอบกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ
ไก่ไก่จีกาม
อืมบ๊ายบายติดตาม
เรียก
เจอกันครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของคุณของสังคมและเป็นเด็กดีของพี่ต่อด้วยนะครับ บ๊ายบาย